ตื่นเถิดพี่น้อง
เช้าแล้
ว้า
ว
ว โอ้ย
หืม
เฮ้ยสยาม
อืม
นายมาทำอะไรแต่เช้าเนี่ย
อ้าวข้ามวันมานายก็ลืมแล้วเหรอบูดี้วันนี้เรามีนัดกันนะ
นัดเหรอ นัดอะไรอ่ะ
นั่นไง
เร็วเข้าเดี๋ยวสายๆคนจะเยอะนะ
ว้าว รถสวยจังเลย
ใช่ไหมล่ะทั้งสวยทั้งถูกนี่แหละรถอาเซียน
รถอาเซียนงั้นเหรอ
จริงสินี่เราจะไปห้าง เอ เอฟ ที เอ กันนี่นา
ใช่ไปอาบน้ำแต่งตัวได้แล้ว
เออนี่สยามห้างสรรพสินค้า เอ เอฟ ที เอ เนี่ยมันคืออะไรเหรอ
มันคืออย่างนี้นะครับ ก่อนอื่น เอ เอฟ ที เอ เป็นคำย่อครับคุณบลูย่อมาจากคำว่า อาเซียน Free Trade Area หรือเขตการค้าเสรีอาเซียนซึ่งเป็นข้อเสนอของอดีตนายกรัฐมนตรีพณท่านอนันต์ปัญญารชุนในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า
แล้วไงอ่ะทำไมจำเป็นต้องมีด้วย
คืออย่างนี้นะคะการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นในภูมิภาคต่างๆตลอดจนการแข่งขันทางการค้าของโลกที่เพิ่มมากขึ้นทำให้พวกเราเห็นความจำเป็นที่ต้องผนึกกำลังกันเพิ่มอำนาจการต่อรองทางเศรษฐกิจ
ผนึกกำลังแล้วมันช่วยอะไรเหรอ
เอ เอฟ ที เอ หรือ อาฟตา มีขึ้นเพื่อส่งเสริมการขยายตัวทางการค้าโดยการเร่งลดภาษีของสินค้าต่างๆทั้งยกเลิกมาตรการที่ไม่ใช่ภาษีภายในของอาเซียนซึ่งหมายความว่าคุณบลูสามารถซื้ออะไหล่ยานได้ถูกลงเหมือนกับรถไอโก้คันนี้ยังไงล่ะครับที่เอาอะไหล่ดีๆคุณภาพสูงแต่ราคาต่ำจากหมู่บ้านต่างๆในอาเซียนมาประกอบรวมกันแทนที่จะไปซื้ออะไหล่จากนอกหมู่บ้านที่มีราคาแพงน่ะ นอกจากความร่วมมือทางด้านการค้าหมู่บ้านเรายังมีความร่วมมือด้านเศรษฐกิจอื่นๆด้วยเช่นด้านการลงทุนการคมนาคมด้านการเงินและการคลังการท่องเที่ยวการเกษตรเทคโนโลยีสารสนเทศ เอส เอ็ม อี ซึ่งความร่วมมือในด้านต่างๆเหล่านี้ก็เพื่อสร้างความเจริญทางเศรษฐกิจให้กับหมู่บ้านและประชาชนของเรา
โอ้โหยใหญ่จัง
ยังไม่หมดเท่านี้นะครับเห็นรอบๆที่เป็นลานว่างๆนั่นไหมครับในอนาคตยังจะถูกต่อเติมเป็นอภิมหาใหญ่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 เลยล่ะ
แล้วจะเดินหาอะไรเจอไหมเนี่ย
ไว้เป็นหน้าที่ของผมเองครับ
หืม ทำไมมีพนักงานหน้าตาหลากหลายเหมือนมาจากคนละประเทศเลยอะ
เพราะว่าอาฟตาช่วยให้มีการเคลื่อนย้ายแรงงานเสรีมากขึ้นใครก็ได้ในหมู่บ้านของเราสามารถทำงานที่ห้างอาฟตาได้สมัยก่อนบ้านแต่ละหลังมีกฎมีเกณฑ์มากมายสำหรับคนที่ไม่ได้มาจากบ้านตนเองในการเข้าทำงานเดี๋ยวนี้กฎต่างๆเริ่มลดน้อยลงแล้วล่ะค่ะ
เออ งง
<laughs> นึกแล้วว่าคุณบลูต้องอึ้งคิดว่าที่นี่จะมีสินค้าวางเหมือนซูเปอร์มาร์เก็ตงั้นเหรอคะ
ใช่แล้ว และฉันวางแบบนี้เราจะได้สินค้ามาได้ยังไงล่ะครับ
นี่ฉันเจออะไหล่ชิ้นแรกแล้ว ผมบูดี้ครับจากอาฟต้ารบกวนสั่งเฟืองขับหน้ากว้าง เอออ๋อหน้ากว้างสองนิ้วเส้นผ่าศูนย์กลางห้านิ้วสองชิ้นครับ
กำลังตรวจสอบออเดอร์ของท่านอยู่ค่ะ
<laughs> รอสักครู่นะครับ
แล้วจะยังไงต่ออ่ะ
พบรายการที่ท่านต้องการสองรายการ เฟืองขับจากบ้านฟิลิปปินส์และสายพานจากบ้านเวียดนามค่ะ
เจ๋งเอาตามนั้นครับ
แบบนี้นี่เอง อยากได้อะไรก็กดสั่ง แล้วฉันวางพวกนี้ก็จะเอาสินค้ามาส่งอยู่ตรงหน้า
ที่เราคุยกันในยานไงคุณบลู นี่แหละข้อดีของการมีเขตการค้าเสรีอาเซียน เมื่อมีการลงทุนและติดต่อธุรกิจผ่านเพื่อนสมาชิก สิ่งที่ตามมาคือการพัฒนาเรื่องเส้นทางคมนาคม การติดต่อสื่อสาร จากนั้นสินค้าส่งออกต่างๆ จะกระจายภายในภูมิภาคได้อย่างรวดเร็ว ทั่วถึงและหลากหลายขึ้น
โอ้โหย เอ เอฟ ที เอ เนี่ยสะดวกและรวดเร็วจริงๆ
ใช่ คุณบลูอยากลองหาอะไรแล้วสั่งเองดูไหมครับ
อยากสิ
ไปพวกเราไปช้อปปิ้งกัน ได้ของมาตั้งเยอะตั้งแยะแต่ราคาไม่แพงเลย
จริงเหรอ
ก็เหมือนกับรถอาเซียนอีกนั่นแหละ เพราะว่านี่เป็นของที่ผลิตมาจากอะไหล่ดี ราคาถูกจากหมู่บ้านต่างๆ จึงได้รถอาเซียนที่ทั้งดีแล้วก็ถูกด้วยไงล่ะ
ใช่เหมือนกับอะไหล่ยานของบลูไงล่ะพวกเราทุกคนในหมู่บ้านจะใช้ความเชี่ยวชาญของแต่ละคนประกอบอะไหล่ที่ดีมีคุณภาพเป็นการช่วยกันผลิตช่วยกันทำตามความถนัดของแต่ละบ้านน่ะและต่อไปน่าจะถูกลงยิ่งกว่านี้เพราะภาษีจะเป็นศูนย์เขตการค้าเสรีมีไว้เพื่อเพื่อนๆสมาชิกอาเซียนอย่างพวกเรานี่ค่ะ
ดีจังเลย งั้นเพื่อเป็นการตอบแทนนะ วันนี้บลูจะขอเลี้ยงข้าวกลางวันเอง
ได้ครับ แต่คุณบลูมีเงินเหรอ
อืมอืม
<laughs> เดี๋ยวให้เฟอร์เซียจัดการให้ค่ะเพื่อผู้ชายไปช่วยคุณบลูซ่อมยานได้เลย
ตกลงตามนี้